อุ๊ย
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตึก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 7 หลอด7 หลอด
จากประสบการณ์ที่ดูมานี่ค่อนข้างชัวร์
ว่า
ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็จะไปอัลตราซาวด์หลังครบ 3 เดือนเป๊ะพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจ NIPT ด้วย NIPT เนี่ยเป็นการตรวจที่เกี่ยวกับเหมือนแบบความสมบูรณ์ของลูก บวกกับได้รู้เพศด้วยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ จะมีความหมายกับเรามากๆเลยสองเรา พ่อ กับแม่ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ คุณพ่อรู้สึกไงคะวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับลุ้นว่าเป็นผู้ชาย
เราไปแอบดูหมอดูมาเขาบอกว่าเป็นลูกชาย 100% 1000% รอดูว่า หมอดูจะแม่นไหมนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะคะ
คือปกติเนี่ยชาจะทานวิตามิน ตื่นเต้นมาก3 เดือนลูกจะหน้าตาเป็นไงตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อ
ตื่นเต้นครับ
หมอบอกว่า
อีก2 อาทิตย์
อาจจะวันนี้เห็นที่จอเลยหรือไม่ก็ต้องรออีก2 อาทิตย์ตรวจ NIPT นะคะลุ้นลุ้นลุ้นตึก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 
ตัวโตขึ้น
อุ้ยทำไมตัวโตขึ้นเยอะเลยลูก อุ้ยเห็นเป็นตัวขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ค่ะเป็นเบบี้เลย
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
จมูกโด่งมากจมูกเหมือนพี่วาวเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมดูเป็นเด็กดื้อจังเลยลูก
<laughs>
เพศ
จริงๆอยากให้ คือค่อนข้างชัวร์นะแต่เดี๋ยวไว้ติดตามตอนต่อไป
โอ้ยอยากรู้ว่าคุณหมอ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะชี้ไปข้างหน้า
ชี้ไปด้านหน้าแบบนี้
ใช่ไหม
ลูกออกมาชัดมากเลยลูก แสดงว่าหมอดูแม่นหมอดูบอกว่าได้ลูกชาย 1000% เพราะฉะนั้นหมอดูก็แม่นใครอยากรู้ว่าที่ไหนก็เม้นมานะคะ
ขออยากรู้ จากประสบการณ์ที่ดูมานี่ค่อนข้างชัวร์
ลุ้นว่าเป็นผู้ชาย
เป็นลูกชาย 100% 1000%
จากประสบการณ์ที่ดูมานี่ค่อนข้างชัวร์
ว่า
ว่าผู้ชายและยิ่งหมอดูคุณบอกว่าผู้ชายอีก
ผู้ชาย คุณหมออะไรคือการตรวจ NIPT เหรอคะ
อ๋อ NIPT เป็นหนึ่งชนิดของมันคือ การคัดกรองไม่ใช่การวินิจฉัย
ค่ะ
แล้วก็ตรวจหาว่าลูกจะมีความผิดปกติของพวกสารพันธุกรรมหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าตามหลักการเนี่ยสารพันธุกรรมของลูกเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาปะปนอยู่ในเลือดคุณแม่ตั้งแต่อายุครรภ์5
ค่ะ
อาทิตย์ แต่มันจะมากพอเท่าที่เราจะตรวจได้เนี่ย10 อาทิตย์ขึ้นไป อยู่ที่ความไวของเทสเนาะพอเราได้สารพันธุกรรมลูกมา เราก็เลยพลอยที่จะตรวจพวกเพศของลูกได้ด้วย นั้นความแม่นยำอยู่ที่เกือบเกือบ100%เราไม่พูดว่า100เพราะว่ามันเป็นการคัดกรอง
โอเค
ก็เป็นข้อมูลหนึ่ง ค่ะ เป็นข้อมูลให้ได้รู้จักลูกก่อนคลอด แต่การจะนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย บางคนก็หลากหลาย บางคนก็รู้ไว้เฉยๆ เพื่อเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปวางแผนต่อว่าจะทำไงดี
7 หลอดนะคะ 7 หลอด เข็มที่หน้าไม่กลัวนะคะกลัวเข็มตรงนี้ <laughs> ที่หน้าไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ 7 หลอดอยู่ในนี้นะคะ เพื่อตรวจความสมบูรณ์ของลูกนะคะ เช็คความผิดปกติต่างๆนะคะ มันการตรวจ NIPT ค่ะ
ความรู้สึกแรกเลยคือ ดีใจมากได้คนแรกก็ลูกชายแล้วมันเป็นน้องของน้ำแข็งพอความรู้สึกตามมาก็คือปนกับยังไงดี
คือ nervous
ไม่ nervous ไม่เคยเป็นพ่อใคร
อื
<laughs> แล้วเราจะเลี้ยงได้ดีไหมอย่างเงี้ยคือมันก็ความคิดพวกนี้มันก็เข้ามาหมดแต่ว่าแน่นอนดีใจเป็นครั้งแรกนะแต่ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
ม ใช่ไหม ก็รู้สึกว่าดีค่ะ แบบได้ยินเพื่อนๆที่เขาได้ลูกชายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วลูกชายเนี่ยน่ารักมาก แล้วเขาก็จะแบบขี้อ้อนมาก โดยเฉพาะกับแบบคนที่เป็นแม่อะไรเงี้ย แล้วก็ก็รู้สึกว่าก็ดีเนาะถ้ามีแบบลูกชายคอยอ้อนเรา คอยแบบเป็น mommy's little boy หรืออะไรเงี้ยตลอดเวลา แล้วก็รักเขาแบบที่เขาเป็นเขา ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆอย่างเนาะ
ขนาดน้ำแข็งยังรักขนาดนี้นะถ้าลูกนี่ก็
น้ำแข็ง อุ้มขึ้นมาสิ แข็งครับ คนนี้ก็ลูกชาย ชายคนแรกของเราใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ จริงๆน่ารักมากนะ ผู้ชายเป็นอะไรที่น่ารักมาก แต่จริงๆจะผู้หญิงจะผู้ชายอะไรก็คือเต็มที่
รักหมด
รักหมดเลย
แต่เผอิญได้ผู้ชายคนแรก
ดีนะ ก็ถ้ามีคนที่สองก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ให้เขาเป็นพี่ชายแสนดีอะไรแบบนี้ ดีใจเนาะ เย้ it's a boy เย้
หล่อแน่ๆ
ต้องจมูกโด่ง เราทั้งคู่จมูกโด่ง แต่คิ้วเนี่ยต้องเขาให้ทาเลยนะ ต้องทาดอกอัญชัน เพราะว่าคุณพ่อไม่มีคิ้ว คุณแม่ก็ไม่มีคิ้วเหมือนกันนะคะ <laughs> ต้องทาดอกอัญชันเยอะๆ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย